ขวัญใจฟาร์มเห็ดสวัสดีจ้า เช้านี้ก็วันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะจ๊ะ เราก็มาเตรียมโรงเรือนทำความสะอาดโรงเรือนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังแขวนเชือก ที่เราจะใช้ในการแขวนก้อนเห็ดนะจ๊ะ เพราะว่ารอบนี้เราปิดออเดอร์ปิดการขายของรอบเปิดต้นเดือนมิถุนาเรียบร้อยละ อันนี้ที่เหลือก้อนไม่ค่อยสวย อยู่ประมาณ ห้าร้อยก้อนได้มั้งจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาเข้ามาเปิดในโรงเรือนกัน ก้อนไม่ค่อยสวยในรอบนี้ก็คือเชื้อมันเป็นราดำ มันติดราดำมาเนาะ มันก็ทำให้ก้อน หน้าก้อนไม่สวย บางก้อนก็เชื้อเดินไม่ค่อยดี เราก็จะเอามาเปิดเอง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ พยายามเปิดดอกให้ได้รอบละประมาณห้าร้อยก้อนนะ ไม่ว่าจะก้อนสวย หรือก้อน ก้อนไม่สวยก็ตาม ถ้ารอบไหนมีก้อน สวยเราก็แบ่งมาห้าร้อย แต่ถ้าถ้ารอบไหนมีก้อนไม่สวยเราก็จะเอาก้อนไม่สวยมาก่อน วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการ แขวนเชือก ที่ฟาร์มของเรานะจ๊ะ เชือกอันนี้ก็คือเรา ทำใช้งานเอง จะเป็นเชือกขนาด สองจุดห้า มิลลิเมตรนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ลวดที่ใช้ในการ ทำแป้นก็ มันจะเป็นลวดเบอร์สิบห้า แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าลวดอะไรเนาะ มันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เรามัดเชือกไปได้ประมาณ เชือกสามม้วนก็ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเส้น อันนี้ทำไมกระเด็นมาอยู่นี่ล่ะ วันนี้เราก็จะมาแขวน แขวนเชือกให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พอเรา ว่างจากการปั่นฟางเสร็จแล้วมักฟางเสร็จแล้วเราก็จะมา ขนก้อนเข้าโรงเรือนแล้วก็รดน้ำ กระตุ้นใยก่อนที่เราจะ เปิดก้อนนะจ๊ะ วันนี้ก็พามาดูวิธีการแขวนเชือกกันใกล้ๆ นี่อันนี้แขวน อ่า แฟนแขวนไป ได้เสร็จแล้วหนึ่งม้วน ตอนนี้กำลังเข้าม้วนที่สอง แฟนแขวนไวมากอะ่ะ เพราะว่า ตัวเขาสูงเนาะ ความสูงของเชือกก็คือให้เรา กะขนาดเอาจากโรงเรือนที่เราทำไว้นะจ๊ะ ก็ให้มันอยู่ระดับ พอแขวนแล้วให้ ระดับแป้นระดับลวดอยู่ห่างจากพื้น สักประมาณนี้ กะเอาว่าเวลาเห็ดออกดอกแล้ว ดอกจะไม่ ไม่อยู่ต่ำเกิน อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูวิธีการแขวนกันนะจ๊ะ ช้าๆหน่อยนะ <laughs> อันนี้แฟนก็จะแขวนคนเดียวทำหน้าที่แขวนเชือก เราก็จะไปเลือกก้อนให้ลูกค้าต่อ เพราะว่าปิดการขายแล้วแต่ว่ายังเลือกก้อนไม่หมดนะ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มจากให้เราหากึ่งกลางของเชือกแขวนเห็ดของเราให้ได้ก่อน ก็ใช้ ใช้เท้าเหยียบไว้ เหยียบแป้นไว้ แล้วก็นี่ เชือกมันจะมีสองเส้นนะจ๊ะ เองดูดิ สองเส้นอะ แยกให้ดูดิ เราจะใช้เชือกสองเส้นในการทำเชือกแขวนก้อนเห็ดหนึ่งอัน เนี่ยแยกกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราร้อยเชือก ก็ให้เราจับไปทีละเส้น อ่า แล้วก็ให้เราทำจับบ่วงไว้ นี่ตรงหัวเชือก นี่ นี่หัวเชือกจะจับไว้ประมาณนี้ จับไว้แบบนี้ แล้วก็จับที่แป้น แล้วก็เอามันสอดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆปล่อย แล้วมันก็จะตึงพอดีนะจ๊ะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู ดูเขาทำโดยที่เรา เราไม่พากนะอันนี้ถ้าทำจนเกิดความชำนาญแล้วมันก็จะง่ายแล้วก็ไวระยะห่างของเชือกก็ให้เรากะขนาดเอาตามขนาดก้อนเห็ดของเราเนาะ อันนี้ของเราเป็นก้อนเล็ก ใช้ถุงเบอร์ หกจุดห้า คูณ สิบเอ็ดจุดห้า ระยะความห่างของหัวเชือกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เราต้องจับเชือกให้มันไม่พันกันก่อน เวลาเราแขวนเชือกไปมันจะได้ไม่ ไม่พันกัน แป้นก็จะไม่เบี้ยว มันจะได้ระดับของมันพอดีเชือกอันนี้เราซื้อมาม้วนละเก้าสิบบาทนะจ๊ะ ส่วนลวดก็โลละห้าสิบห้าบาท วิธีการแขวนเชือกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ อีกช่องทางนึงก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ช่องทาง Facebook เนาะ ชื่อขวัญใจฟาร์มเห็ดจังหวัดสุโขทัย ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่เลยจ้ะ